สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาแล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ สำหรับแนวทางที่ FC ตามกันเข้ามา เรียกร้องกันเข้ามานะคะ ก็คือแนวทางความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมา โอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าเฮาคือเอาบ่เป็นซั้นดิ เอาเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าเข้าบนเข้าล่างจังใด จังใดก่อนสิเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนสิไปฟังแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ เข้ามาแล้วกะฝากคุณพ่อคุณแม่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้กันนำแน่เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆนะคะ เวลาทางช่องลงคลิปไปนะคะ และก็คลิปนี้ขอความกรุณานำแน่ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันแน่ ตีว่าจังใดในคลิปนี้นะคะ ความฝันในงวดนี้ของพ่อเถียงนา คุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะเป็นตัวใด คอมเมนต์มาบอกกันเนาะ อ้าว บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ เฮาไปฟังกันว่างวดนี้พ่อเถียงนาจะฝันว่าจังใด ไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 3 นะคะ หลังจากที่ลงแนวทางเลขลาวให้คุณพ่อคุณแม่ครบถ้วนแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพุธเนาะ วันพุธมีลาวพัฒนานะคะ มื้อใดมีลาวเซียนส่องก็จะนำแนวทางดีๆ มาฝากมาต้อนคือเก่า หลังจากลงเลขลาวเสร็จ ก็จะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาตามต่อแนวทางเลขรัฐบาลไทยตัวบัตรที่นี่ วันนี้วันที่ 24 แล้วนะคะ 24 กรกฎาคม 67 แล้ว เหลือเวลาอีก 6-7 มื้อเท่านั้นนะคะ จะฮอดจะถึงอีกแล้วสำหรับรัฐบาลไทย 1 สิงหาคม 2567 คุณพ่อคุณแม่ แนวทางนี้ FC ก็บอกให้เซียนส่องตามตะโดนแล้วล่ะ เซียนส่องกะได้มาตั้งแต่ได้ฮู้ความฝันพ่อตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้วนะคะ แต่ว่าโดยความที่เซียนส่องยากนะคะ 2 มื้อที่แล้วนี่เนาะ ไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลานะคะ มาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เทิงกะย้านว่า FC สิอยากได้บ่น้อนะคะ สิต้องการบ่นะคะ ก็เลยถาม FC ไปในคลิปเมื่อวานนี้เนาะ ที่ลงแนวทางไปก็ว่า ถ้าผู้ใดอยากได้หรือยังต้องการอยู่ก็ให้คอมเมนต์มา ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนนะคะ เพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าให้ตามให้รออยู่นะคะ สำหรับแนวทางความฝันของพ่อเถียงนานะคะ สิเป็นจังใดก็ซ่างนะคะ เอามานำเสนอคือเก่า เดี๋ยวพ่อกับแม่จะตัดสินใจเองเนาะ สิตีเองนะคะ จะวิเคราะห์ดูเองว่ามันเป็นยังไงนะคะ มีแนวทางก็เอามานำเสนอโลดว่าซั่นเพิ่นว่า เซียนส่องก็เลยอ่ะโอเคนะคะ มีคนต้องการก็เอามานำเสนอเนาะ เว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ FC ก็อยากสิฮู้ว่าเข้าจังใดเซียนส่อง ผู้ที่เพิ่นฟังเนาะ บ่เข้าจังใดคุณพ่อคุณแม่เฮาเอาบ่เป็นซื่อๆดิ นี่อย่าฟ้าวเด้อ เกริ่นไว้ก่อนนะคะ สิมีคนคอมเมนต์อยู่ เอ้ย เลขออกตีเก่ง แม่นแล้วจ้า เลขออกตีปั๊บโลดนะคะ อันดับแรก เข้าทั้งบนทั้งล่างจังใดตี อันดับแรก เข้าล่างก่อนอะ เว้าถึงเข้าล่างนะคะ พ่อย่างผ่าน้ำไปกับหมู่นะคะ หมู่สองคนนะคะ ย่างผ่าน้ำไป น้ำเป็นหนึ่ง สองก็เป็นเลขสองอยู่แล้วนะ ไปกันสองคน 21 ตรงๆ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> วันนี้บนเป็นอิหยังติบ่ เข้าบนจังไดติบ่ กันยังว่า อีปิงจับขาพ่อนะคะ ข้างละสามโต ข้างหนึ่งสาม ข้างหนึ่งสาม สามมาแล้วแม่นบ่ บาดนี้ 3 บวก 3 เป็น 6 36 ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยคุณพ่อคุณแม่ โอ้ย แม่นคักนะ <laughs> โอ้ย แบบนี้ผู้ใดก็เว้าได้ดอกว่าซั่น บางเนี่ยเซียนส่องกะเว้านัวหัวม่วนซื่อๆนะคะ แต่ว่ามันก็แม่นอีหลีนะคะ แต่ว่าเฮากะเนาะ มันกะค่อนข้างที่จะตียาก จักไผสิไปตีจังซั่นก็สิว่าไปอีกละอะ ที่ผ่านมาแล้วกะเว้าย้อนให้กันฟัง เว้าพอได้หัวได้ม่วนได้ซื่อนะคะ บ่ได้จริงจังหยังดอกคุณพ่อคุณแม่ พี้ งวดหน้าพี้ งวดที่จะถึงพี้ เฮาจังจริงจัง 1 สิงหาคม 2567 พี้ มาจริงจังกันเถอะ เตรียมโตนะคะ ที่เว้าไปเมื่อกี้คืองวดก่อนเด้อจ้า ที่เว้าความฝันเมื่อกี้หั้นนะ บาดที่นี้ งวดนี้นะคะ พ่อฝันมาแล้ว ฝันได้หลายมื้อแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่ ซอยกันตีเด้อ เซียนส่องจะบ่ตีให้นะคะ แล้วพ่อก็บ่ได้ตีมาให้คือกัน พ่อเว้าความฝันมาให้เซียนส่อง ให้บุญนำโชคมาถ่ายทอดนะคะ เซียนส่องก็จะเว้าตามนี้นะคะ ตั้งใจฟังดีๆ ก่อนที่จะฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ ระวังบ่ได้ยินเสียงเซียนส่องนะ คลิปนี้เซียนส่องท่องมนต์แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ พ่อเถียงนานะคะ ฝันว่าไปสะปลาว่าซั่น ไปสูบปลาไปสะปลากับหมู่นะคะ ไปกับเพื่อนนะคะ หมู่ของพ่อหะละนะคะ หลายคนอยู่นะคะ ไปสูบปลาไปสะปลานะคะ ในระหว่างที่สูบที่สะก็คือม่วนกันนั่นละ ก็คือเอฟซีก็สิพอเข้าใจเนาะ เวลาเฮาไปสูบปลากับหมู่หยังก็ม่วนเฮฮากันนะคะ กะนั่งสูบไปนะคะ จนกว่า รอจนกว่าน้ำสิบกนะคะ พ่อกะในฝันกะม่วนว่าซั่น ม่วนกับหมู่นะคะ คุยกับหมู่หัวม่วนนะคะ บาดที่นี่พอน้ำบกนะคะ น้ำบกแล้วถึงเวลาที่จะไปจับปลาคุณพ่อคุณแม่ พ่อก็เลยเหลียวลงไปในน้ำว่าซั่น หมู่น่ะลงไปจับก่อนนะคะ หมู่เป็นคนลงไปจับปลาไปเก็บปลาหั้นนะ บัดนี้พอน้ำบกนะคะ พ่อเหลียวลงไป อ้าว อีหยังว่าซั่น คือมีแต่หอยแครงแถวว่าซั่นเด้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็มขี้ตมอยู่คุณพ่อคุณแม่ มีแต่หอยแครงนะคะ แต่ว่า บ่ได้สูบน้ำทะเลเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อสูบสระขึ้นสระบ้านเฮานี่ล่ะ คือสระน้ำจืดนะคะสระนาเรานี่แหละปกตินะคะ แต่ว่าในฝัน มองลงไปมันเป็นหอยแครงนะคะ หอยแครงหลายหลายในขี้ตมพ่อก็ยังรู้สึกว่าป๊าดคือหลายแถวว่าซั่น เอ้าหอยแครงเอียงคือมาอยู่จั่งซี้พ่อก็ว่าอยู่นะคะ ในฝันน่ะก็ตกใจอยู่แต่ว่าก็เทิงมันว่าซั่นเทิงมันเทิงสะอ่อนเทิงเป็นตาแซ่บว่าซั่นมันมีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆว่าซั่นเด้พ่อก็เลยเอากระสอบคุณพ่อคุณแม่ ไปเอากระสอบปุ๋ยหั่นน่ะไปเอากระสอบหั่นกระสอบจักกระสอบยังบูพ่อว่ากระสอบนะคะ ถือไปนะคะ ไปให้หมู่หมู่เป็นคนเก็บดิ พ่อน่ะ เห็นแล้วก็สะอ่อนซื่อๆแต่ว่าพ่อบ่ได้เป็นคนเก็บพ่อเป็นคนถือถุงปุ๋ย คุณพ่อคุณแม่ เป็นคนถือถุงปุ๋ยไว้ให้หมู่น่ะ เก็บหอยใส่หั่นน่ะสิว่าจังใดดี นี่ล่ะ มีเท่านี้ล่ะความฝันหั่นน่ะ แต่ว่าเซียนส่องว่า รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆมันสิเป็นเลขได้บ่คุณพ่อคุณแม่ หอยแครงนะคะหลายนะคะ สูบปลาแล้วก็มีหอยแครงหลาย แต่ว่าสระที่สูบหั่นน่ะ มันบ่แม่นน้ำเค็มมันคือสิมีหอยแครงว่าซั่นพ่อก็ตะหงิดใจอยู่นะคะ แต่ว่ากะสะออนคือเก่าหั่นละหลายว่าซั่นพ่อก็ไปเอากระสอบมาให้หมู่เก็บใส่เก็บใส่อุ้ยมันกันทั้งมวลทั้งมันนะคะ นี่ก็คือความฝันในงวดนี้ของพ่อเถียงนานะคะ FC ซอยกันตีเนี่ย สิว่าจังใดคุณพ่อคุณแม่หอยนี่ เป็น5เป็น6บ่คำว่าหอหีบนะคะ หรือจังใด กระสอบที่พ่อถือมานี่ ปากมันเป็นวงกลม สิว่าเป็นศูนย์บ่ หรือจังใดดี เอาบาดที่นี่ตีได้หลายอย่างนะคะ พ่อบ่ตีมาให้เพราะอีหยังนะคะเพราะว่าพ่อว่าพ่อตีมายามใดมันบ่แม่นบ่อยากให้ FC เขวแล้วพ่อก็บ่รู้จักสิตีจังใดมันฝันจังซี่นะคะความฝันพ่อฝันแบบนี้นะคะ ก็เลยเว้าสู่ฟังซื่อๆ ส่วนตัวพ่อก็บ่เขาเอิ้นว่าหยังถ้าบ่ได้ฝันแบบได้เลขแขนๆพ่อก็สิบ่ฟันมาให้นะคะ แต่ว่าเฮา ผู้มักฟังผู้มักตีพี่เฮาอยากได้ความฝันเพิ่นหั่นเด้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะคะก็คือตามนี้นะคะงวดนี้นะคะฝันเที่ยเดียวคุณพ่อคุณแม่นะคะฝันนี่ละ ม่วนอยู่ในฝันนะม่วนมีความสุขนะคะกับหมู่นะคะแล้วก็ หอยแครงเยอะมากว่าซั่น FC วางใด มีไผเคยฝันจังซี่บ่จ้า ถ้าเคยฝันแล้วในลักษณะนี้นะคะ เลขออกตัวใด มันสิต้องมาตัวนี้ดิเซียนส่อง หรือหอยนี่เป็นเลขนี่ได้เลขเดียวโลดฟันโป่งเลย คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ สิว่าจังใดดีนะคะ งวดนี้น้ำแห้งดิบัดนี้ บ่ได้ลุยน้ำ บ่ได้ลุยน้ำอันนี้เด้ บ่ได้ลุยน้ำคือจั่งงวดที่แล้วนะคะ น้ำแห้งแล้วค่อยลงไปขี้ตมหั้นนะ เอาให้เป็นเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ้าว โชคไผหมานมันคือว่าหั่นละ ผู้ใดมีโชคก็ฟังปุ๊บตีได้ปั๊บโลดดอก ถ้าผู้ใดโชคยังบ่เข้าก็สิตีบ่ถืกปานใดนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดรู้สึกว่าช่วงนี้เจ้าของดวงดี กะตีความฝันพ่อเถียงนาเฮี้ยน แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเซียนส่อง มาบอกเพื่อนๆในช่องนำแน่ หาได้โชคได้หมานนำกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ฝากแน่ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซั่นดอกว่า ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน ฟังปุ๊บตีปั๊บถืกปุ๊บโลด โชคหมานรับเงินรับทองโลดพุ้นน่ะ ก็เว้าเฮงเว้าเฮงคือที่นั่ง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ กะตามนี้ละ สรุปง่ายๆเนาะ สรุปอีกครั้งหนึ่ง เผื่อคนฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ กะพ่อเถียงนาเนาะ ไปกับเพื่อนนะคะ ไปสูบปลา ภาษากลางว่าจั่งใดวะ สะปลา ก็เป็นภาษาอีสานคือเก่า อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ ไปเก็บปลา ไปสูบปลา สูบน้ำออกจากสระเพื่อให้สระมันแห้งหั้นแหม คุณพ่อคุณแม่ ภาษากลางเขาเอิ้นว่าหยังกะจักบ่รู้คือกันนะคะ กะม่วนสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ บัดที่นี่พอน้ำบก น้ำลดนะคะ เหลือแต่โคลน เหลือแต่ตมแล้วนะคะ พ่อเลี้ยวลงไปนะคะ บังเอิญ บ่แม่นบังเอิญดอก ปรากฏว่า มีแต่หอยแครงหน่วยงามๆ หน่วยใหญ่หลายเต็มสระเลยนะคะ แต่ว่าน้ำที่เพิ่นสูบหั้นบ่แม่นน้ำเค็มนะคะ เป็นน้ำจืด พ่อก็ตกใจอยู่ว่าทำไมถึงมีหอยแครงนะคะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เก็บเอาคือเก่าว่าซั่น แต่พ่อบ่ได้เป็นคนเก็บนะคะ พ่อไปเอากระสอบมาให้หมู่นะคะ เป็นคนถือกระสอบนะคะ เป็นคนถือกระสอบไว้ หมู่เป็นคนจับหอยแล้วก็เอาลงกระสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ลองตีกันเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ ก่อนสิปิดคลิปเนาะ ขอฝากแน่นะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจในส่วนครีมหน้าใสนะคะ พร้อมส่งนะคะ พรุ่งนี้เลย เซียนส่องสั่งมาแล้วประมาณ 200 กระปุกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออเดอร์นะคะ ไปแล้วประมาณ 50 นะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 150 ประมาณนี้นะคะ ที่จะส่งในล็อตนี้ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ เงินเดือนออกแน่หรืออีหยังแน่นะคะออเดอร์กะสิออกไวนะคะสำหรับผู้ใดอยากตุนของนะคะ อยากตุนครีมนะคะ หรือว่าอยากเอาไปลองใส่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะ เป็นสิวหน้าบ่ขาวบ่ใสนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะ โตนี่ซอยได้เบิดเลยทาง่ายๆนะคะ ทาแค่กลางคืนอย่างเดียวนะคะ อยากเห็นผลไวโบกเขาหลายๆ อยากประหยัดนะคะ ทาบางๆ เห็นผลอยู่แต่ว่ามันสิช้าแน่ก็แค่นั้นเอง คุณพ่อคุณแม่ ถ้าอยากเอาไปลองแนะนำเอาไปครั้งแรกเลย 2 กระปุกขึ้นไป ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะก็คือผู้ใดสั่งอย่างหน่อย 2 กระปุกหนูจะแถมนะคะ หนูมี สบู่เนาะเป็นสบู่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพก็ว่าได้นะคะ ทางโรงงานส่งมาให้หนู test นะคะหนูก็เลยสิแถมไปให้คุณพ่อคุณแม่ใส่น้ำนะคะหนูลองใส่แล้วมันใส่ดีอยู่นะคะหน้าสะอาดแล้วกะ เวลาหน้าเราสะอาดก่อนที่จะบำรุงเนี่ย ก่อนอื่นเลยหน้าต้องสะอาดก่อน ถ้าหน้าบ่สะอาดหน้าบ่เกลี้ยงบ่เกลา ครีมเข้าไปบ่ถึงกับบ่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะซอยนะคะ ตอนนี้บ่มีแพ็กเกจหนูก็เลยสิแถมให้ก่อนนะคะ ให้เอาไปลองใส่กันก่อนพ่อทาง บริษัทเนาะพ่อทางแบรนด์เพิ่นนะคะเฮ็ดกล่องมาเฮาจะได้ขายเด้อบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดอยากได้ฟรีก็ฟ้าวสั่งตอนนี้นะคะ เอาไปลองเบิ่งก่อนแต่ว่าเจนซองเบิ่งแล้วล่ะ ลองเบิ่งแล้วมันดีอยู่นะคะ ติดต่อตามเบอร์นี้นะคะ 094 029 2674 ขึ้นไว้เมืองเกิงแต่เปิดคลิปแล้วล่ะนะคะ เป็นเบอร์โทรด้วยแล้วก็เบอร์ add ไลน์ด้วยนะคะ ติดต่อมาหาเซียนซองเนาะ add ไลน์บ่ว่าสิเพิ่มเพื่อนจาก ID หรือเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ใส่เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ ขึ้นว่าบุญนำโชค 3 ทักมาได้เลยนะคะ เซียนซองเป็นคนตอบเองนะคะ หรือว่าบ่มีไลน์กะโทรมากะได้เด้อจากคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้แน่นะคะ แนวทางดีๆครีมเด็ดๆเอาบ่แม่น <laughs> มีแนวทางดีๆ โชคลาภหามาให้นะคะ แถมยังเอาความสวยความงามมาฝากอยากให้ทุกท่าน สวยหล่อไปด้วยกันนะคะ หน้าเป็นอะไรที่เขาเอิ้นว่าหยังการรับทรัพย์นี้เป็นด้านแรกเนาะหน้าดีผิวดีโงเฮงดีนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเขามาคุณพ่อคุณแม่นี่ละสำคัญนะคะโงเฮงนี่สำคัญมากๆนะผู้ใดอยากหนาซ้อหนาใสกัดติดต่อมาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเป็นแนวทางดีๆเด็ดๆอีกเหมือนเดิม ฝากติดตามไว้ด้วย ยังบ่บอกดอกให้คุณพ่อคุณแม่มาถาฟังมาถาเบิงสนี้มือแรกนี่ มีทีเด็ดแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ